Shiba Inu หมาน้อยนักล่าผลตอบแทน 76 ล้านเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาโพสต์เกี่ยวกับหมาแมวนะครับดวงจันทร์อะไรเงี้ยนะเหรียญก็พุ่งตลอดเวลา มีคนคนหนึ่งครับซื้อ shiba ไปนะครับด้วยเงินประมาณ 8,000 เหรียญสหรัฐ จาก 8,000 เหรียญในวันนั้น 5,700 ล้านเหรียญสหรัฐครับ ผมก็ไม่เคยเห็นอะไรนะที่สร้างผลตอบแทนได้มากขนาดนี้ ข่าวดี เสื้อ To the Moon เนี่ยเปิดให้จองแล้วนะครับ ข้างหน้าเป็นคำว่า To the Moon ใช่ไหมครับ ข้างหลัง Buy the Dip นะมี 2 สีด้วยกัน มีทั้งสีขาวแล้วก็มีทั้งสีดำ แต่ว่า 2 สีเนี่ยรวมกันมีแค่ 300 ตัวเท่านั้นในโลกใบนี้นะครับ ราคาแค่ 690 บาท คนที่ได้เสื้อนี้ไปเนี่ยจะได้พูดคุยกับผมแบบใกล้ชิดแบบพิเศษสดๆเลยใน Exclusive Live Meeting ครับ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้นะครับ หรือว่าดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน description แต่ว่าต้องรีบหน่อยเพราะว่ามีแค่ 300 ตัวเดี๋ยวก็หมดแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับผมพอลนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระต้องบอกว่า EP นี้คือห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ตั้งใจฟังนะครับ เพราะว่า EP นี้ทั้งมีความน่ารัก น่าทึ่ง และที่สำคัญมันจะทำให้คุณอ้าปากค้าง เหมือนที่ผมเคยอ้าปากค้างมาแล้วนะครับ เพราะว่า EP นี้เนี่ยเราจะพูดถึงทรัพย์สินทรัพย์สินหนึ่งครับ ที่สร้างผลตอบแทนมากที่สุดในโลกตลอดกาลแบบที่ผมก็ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ EP นี้เราจะพูดถึง Shiba Inu หมาน้อยนักล่าที่สร้างผลตอบแทน 76 ล้านเปอร์เซ็นต์ได้ยินไม่ผิดครับ 76 ล้านเปอร์เซ็นต์ในเวลาเพียงแค่ปีนิดๆเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าคุณนะซื้อ shiba 3,000 บาท เมื่อสิงหาคมปีที่แล้วนะ 2020 นะครับ วันนี้คุณจะมีเงินประมาณ 72 ล้านบาทครับ ซึ่งตั้งแต่ผมเกิดมา ผมก็ไม่เคยเห็นอะไรนะที่สร้างผลตอบแทนได้มากขนาดนี้ และก็ในเวลาอันสั้นแค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่พูดถึง shiba คงจะไม่ได้ ในช่วงเวลาประมาณสัก 5 เดือนที่ผ่านมา เหรียญที่มีการถูก search Google มากที่สุด หนึ่งในนั้นคือ Shiba Coin นี่แหละครับ ก่อนจะไปที่ข้อมูลของเหรียญ shiba เนี่ยนะครับ มีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ น่าตกใจด้วยนะครับ มาเล่าให้ฟัง มีคนคนหนึ่งครับ ซื้อ shiba ไปนะครับ ด้วยเงินประมาณ 8,000 เหรียญสหรัฐ ในเดือนสิงหาคมปี 2020 นะครับ จาก 8,000 เหรียญในวันนั้น ณ วันถ่ายทำวันนี้นะครับ มูลค่าของมันคือประมาณ 5,700 ล้านเหรียญสหรัฐครับ มหาศาลมากเลยใช่ไหมครับ ที่สำคัญคือไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนซื้อ แต่มันดูได้ในบล็อกเชนใช่ไหมครับ แต่ที่เขาเห็นกันก็คือว่าคนนี้ยังไม่ขายเลย ขนาดกำไรมาขนาดนี้แล้วนะครับ คนก็เลยสันนิษฐานกันว่าคนนี้ลืม password ไปละ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าเขาจะถือต่อไปไหม ใจคอจะไม่เอากำไรออกมาก่อนเลยหรือไง 8,000 เหรียญออกมาก่อนก็ได้นะครับ และถ้าคุณอยากจะเข้าใจ shiba มากขึ้นนะครับ ผมแนะนำอย่างยิ่งเลยว่าคุณจะต้องรู้จัก Dogecoin ก่อนครับ ซึ่งเราทำคลิป Dogecoin ไปแล้วดีมากๆเลยกลับไปดูได้นะครับ พอดู Dogecoin เสร็จปุ๊บ มาฟัง shiba ต่อ โอ้โห มันจะแบบว่าสนุกมากเลยครับ ก่อนอื่นเลยเราเริ่มต้นจากคำว่า shiba เนี่ยแหละครับ เวลาพูดถึงคำว่า shiba ทุกคนก็นึกถึงหมาใช่ไหมครับ สุนัขน่ารัก ซึ่ง Shiba Inu เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากญี่ปุ่น ถือว่าเป็นสุนัขสายพันธุ์เล็กที่สุดสายพันธุ์หนึ่ง แล้วเขาว่ากันว่าเนี่ยเก่าแก่ที่สุดในโลกด้วย แล้วเจ้าน้องหมา Shiba Inu เนี่ยมาอยู่บนโลกของคริปโตเคอเรนซีได้ยังไง Shiba Inu เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคริปโตเคอเรนซีที่มีอยู่ประมาณโหหลายพันหลายหมื่นเหรียญในทุกวันนี้นะครับ เวลาคนพยายามจัดว่า shiba เนี่ยเป็นเหรียญแบบไหน เขาจะเรียกว่าเป็น meme token ครับ มีมก็คือการล้อเลียนใช่ไหมครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ของเจ้าโทเค็นนี้ก็คือการล้อเลียนนั่นแหละครับ ซึ่งถือกำเนิดเมื่อเดือนสิงหาคมเมื่อปี 2020 ปีแล้วนี่เองนะครับ โดยบุคคลนิรนามครับที่ชื่อว่าไรโอชินะ ก็ไม่ทราบว่าเป็นใครมีการคาดเดากันว่าเป็นใครนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Dogecoin ครับ นอกจากจะได้แรงบันดาลใจจาก Dogecoin มาแล้วใช่ไหมครับ อีกหนึ่งเหตุผลเลยคือเขาต้องการจะเป็น Dogecoin Killer ครับ ก็คือจะมาแทน Dogecoin นั่นเอง คือจะมาแซงนะ แล้วที่สำคัญก็คือทำได้แล้วด้วยครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะ มูลค่าของ Shiba Inu เนี่ยสูงกว่า Dogecoin อีกนะครับ แต่วันถ่ายทำเนี่ยตกลงมาอยู่ที่อันดับที่ 12 นะครับ Dogecoin อยู่ที่ 11 ทั้ง Dogecoin และ Shiba Inu นั้นต้องบอกว่าไม่เหมือนกัน 100% นะครับ เช่น Dogecoin มี supply ไม่จำกัดนะ Dogecoin นี่ผลิตออกมาได้เรื่อยๆนะครับ จริงๆเปรียบเหมือนธนบัตรเลย เหมือนเป็นเงินสดในโลกคริปโตเคอเรนซีเนาะ ในขณะที่ Shiba Inu เนี่ยมี supply จำกัด แต่ก็เยอะมาก เรียกว่าถ้าดูจากเว็บไซต์ CoinMarketCap เนี่ย supply ของ Shiba Inu เนี่ยมูลค่าต่อ 1 เหรียญนะ อยู่ที่ 0.00004254 เหรียญต่อ 1 shiba น้อยกว่า 1 สตางค์อีกอะส่วน Market Cap หรือว่ามูลค่าของเหรียญนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 23,000 ล้านเหรียญครับ supply ที่หมุนเวียนในระบบอยู่ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 549 ล้านล้าน shiba เนี่ยนอกจากจะมี supply จำกัดแล้ว มีนโยบายที่จะเผาเหรียญด้วยนะครับ แต่เหรียญมีเยอะมาก ต้องเผากันเยอะมากเลยกว่า supply จะลดนะครับ แต่แน่นอนครับ ถ้ามีการเผาเหรียญนะ ก็คือเหรียญมันหายไป supply มันหายไป แล้วถ้า demand เท่าเดิม ราคาก็ขึ้นใช่ไหมครับ โดยหลักการแล้วเป็นอย่างนี้ ความต่างต่อมาของ Shiba Inu กับ Dogecoin คือ Dogecoin นั้นเป็น coin นะครับ เป็นเหรียญนะ แต่ Shiba นั้นเป็นโทเค็นครับ Coin กับโทเค็นเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ Coin เนี่ยคือเหรียญที่ถูกสร้างอยู่ในบล็อกเชนแต่โทเค็นคือสิ่งที่ถูกสร้างอยู่บนบล็อกเชนเพราะฉะนั้นสังเกตได้ครับว่าอะไรที่เป็น coin เนี่ยจะมีบล็อกเชนของตัวเองนะครับส่วนโทเค็นเนี่ยมักจะถูกสร้างอยู่บนบล็อกเชนของคนอื่นอีกทีหนึ่งซึ่งสามารถที่จะไปโผล่อยู่ได้มากกว่า1 chain ทีนี้ shiba เนี่ยอยู่บน chain ของ Ethereum นะครับซึ่งก็มีข้อดีเยอะครับอันดับแรกเลยก็คือเป็นที่นิยมมี Smart Contract ใช่ไหมครับแปลว่าสามารถจะทำเป็นพวกโลก DeFi NFT แล้วก็อื่นๆได้นะครับแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันครับเพราะว่า Ethereum ยังอยู่ในช่วงของการแปลงตัวเองจาก 1.0 ไป 2.0 ใช่ไหมครับข้อเสียก็คือค่าแก๊สนั้นแพงนะครับยิ่งถ้าเวลาคนใช้งานเยอะๆนะครับก็คือแออัดค่าธรรมเนียมก็ยิ่งสูงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าถ้าคุณโอนเหรียญ shiba ซื้อ shiba ก็จะต้องเสียค่าแก๊สที่แพงครับอีกความต่างของ Shiba Inu ก็คือเขาตั้งใจที่จะสร้างระบบนิเวศของตัวเองคือไม่ใช่เหมือน Dogecoin คือ Dogecoin สร้างมาก็เพื่อเหมือนเพื่อล้อเลียนอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ไม่คิดจะพัฒนาอะไรเพิ่มเติมไปกว่านี้นะครับแต่ shiba เนี่ยเขาตั้งใจจะสร้างไม่ว่าจะเป็นเนี่ยโลกของ DeFi NFT แล้วก็อื่นๆอีกมากมายโดยเขาใช้ชื่อว่า Shiba Swap ครับเหมือน Uniswap เหมือน Pancake Swap เลยเจ้า Shiba Swap เนี่ยถือว่าเป็น Decentralized Exchange อย่างหนึ่งนะครับที่เรียกว่า DEX นั่นเองนะครับจะช่วยทำให้คนที่ถือเหรียญ Shiba เนี่ยสามารถที่จะมาแลกเหรียญนะครับก็คือ swap เหรียญใช่ไหมครับเป็นเหรียญอื่นหรือว่าแปลงจากเหรียญอื่นมาเป็น shiba ได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่ง Shiba Swap เนี่ยทำอะไรได้หลายอย่างมากๆนะครับเหมือน decentralized exchange อื่นๆเลยยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าคุณเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยคุณจะเห็นว่าคุณสามารถที่จะเรียกว่า provide liquidity ก็คือสามารถ ให้ยืมเหรียญให้สภาพคล่องได้ แล้วก็สร้าง passive income ได้นะครับ มี NFT ด้วยนะครับ แล้วเขาก็ตั้งชื่อเป็นอะไรที่เกี่ยวกับหมาๆหมดเลยนะครับ เช่นถ้าคุณทำ yield farming นะทำฟาร์มเรียกว่า dig นะครับ dig ก็คือเหมือนขุดใช่ไหมครับ bury ก็แบบฝังนะเหมือนสุนัขเขาแบบทำอะไรเสร็จก็ฝังใช่ไหมครับ swap ได้นะครับ Bone Folio นะครับ Woof นะทุกอย่างก็คือจะเป็นศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสุนัขสุนัขหมดเลยนะครับ ใน Woof Paper ของ shiba ไม่ใช่ White Paper นะเขาเรียกว่า Woof Paper นะครับเขาเขียนไว้ว่า shiba เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาแค่ 1,000 ล้านล้าน shiba เท่านั้น ซึ่งจริงๆมันเยอะมากเลย ภาษาอังกฤษเรียกว่า quadrillion นะครับ ทีนี้นักพัฒนาของ shiba เนี่ยเขาได้โอนเหรียญ shiba เนี่ยจำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งนี่คือเยอะนะครับ โอนไปให้ Vitalik Buterin เจ้าของ Ethereum ครับ ซึ่งถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยคือหลายพันล้านเหรียญเลยนะครับ แต่ Vitalik เองเนี่ยเขาทำ3อย่างด้วยกัน 1 ก็คือเผาเหรียญทิ้ง 2 ก็คือเอาเหรียญนั้นไปบริจาคไปช่วยหลายๆโปรเจกต์ด้วยกันนะครับในนั้นคือช่วยที่อินเดียตอนที่มีโควิดนะครับ ส่วนอันที่ 3 คือรู้สึกว่าเขายังเก็บไว้บางส่วน ถึงแม้ว่าเหรียญ shiba เนี่ยจะมีอายุเพียงแค่ประมาณ 1 ขวบนิดๆนะครับ แล้วก็ระบบนิเวศหรือว่า Ecosystem เนี่ยคือก็ยังใหม่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับ แต่ว่าก็สร้างปรากฏการณ์ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนเลย คือผลตอบแทน 76 ล้านเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าคนในวงการคริปโตเนี่ยเขาพูดถึง shiba ไว้ว่ายังไงบ้างนะครับ ไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้เลยครับอีลอน มัสก์ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาโพสต์เกี่ยวกับหมาแมวนะครับดวงจันทร์อะไรเงี้ยนะเหรียญก็พุ่งตลอดเวลานะครับอย่างที่เราทราบดีว่าอีลอน มัสก์เนี่ยเขาถือ Dogecoin นะแต่ไม่รู้ว่าถือมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วเขาก็ชอบทวิตอะไรแบบอยู่ๆก็ทวิตขึ้นมา มีอยู่ครั้งหนึ่งครับเขาทวิตว่า I am getting a Shiba Inu เนี่ยกำลังว่าจะแบบซื้อหมา shiba มาเลี้ยงนะแค่นี้เองนะเหรียญ shiba นี่ก็พุ่งไปประมาณ 300-400%นะครับแล้วหลังจากนั้นอีลอน มัสก์ก็มีโพสต์รูปหมาของเขาจริงๆด้วยคือ shiba ที่เขาซื้อมานะครับแล้วเขาก็ตั้งชื่อว่าอะไรรู้ไหมครับโฟลกี้ครับที่ฮากว่านั้นคือพอเขาตั้งชื่อหมาของเขาว่าโฟลกี้ไม่กี่วันต่อมาก็มีเหรียญมีมตัวใหม่ขึ้นมาที่ชื่อว่า Floki Inu เป็น meme coin อีกอันหนึ่งที่แบบราคาก็พุ่งอีกเช่นเดียวกันนะแต่ใน Twitter เนี่ยก็มีคนถามอีลอน มัสก์นะครับว่าคุณถือ shiba บ้างไหมนะครับเขาตอบว่าเขาไม่ถือ shiba เลยนะครับแต่ก็ดูจะไม่มีผลกระทบต่อราคาเหรียญเท่าไหร่นะครับทีนี้นอกจากอีลอน มัสก์แล้วทางด้าน CZ เจ้าของ Binance ซึ่งเป็นกระดานเทรดที่ใหญ่สุดในโลกเนี่ยนะครับเขาบอกว่า shiba เนี่ยต้องถือว่าเป็นเหรียญที่มีความผันผวนสูงมากเพราะฉะนั้นนักลงทุนเนี่ยควรจะต้องระวังให้ดีครับโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากทั้ง shiba และก็ dogecoin เยอะมากเลย ข้อแรกเลยนะที่ผมเห็นคือจิตวิทยาด้านการลงทุนครับคือนักลงทุนหลายๆคนเนี่ยมักจะเข้าใจว่าราคาที่ถูกเนี่ยจะทำกำไรได้มากกว่าใช่ไหมครับอย่างวันนี้ครับราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้านเขาก็คิดว่าโหจะโต 2 เท่ากลายเป็น3ล้าน6มันยากเนาะดูมันใช้เงินเยอะนะครับแต่ถ้าเป็น shiba 0.000 กว่าการจะไป 2 เท่าดูมันจะง่ายกว่าใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่เกี่ยวข้องกันเลย สมมตินะผ่านไป 1 ปีจากนี้ไป Bitcoin จะเป็น3ล้าน6จริงๆก็ได้นะครับในขณะที่ shiba อาจจะราคาตกก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่มีใครรู้ต้องบอกว่าจริงๆมันไม่เกี่ยวเลย และนี่เป็นหนึ่งในข้อผิดพลาดของนักลงทุนหน้าใหม่นะครับซึ่งสามารถย้อนกลับไปดูคลิปของเราได้ทำเอาไว้ถึง 11 ข้อด้วยกันนะไปดูว่าคุณมีกี่ข้อโดนกี่ข้อนะครับข้อ2นะครับที่ผมได้จากทั้ง Dogecoin แล้วก็ Shiba เนี่ยคือเรื่องของ Social Investing ครับ Dogecoin เองหรือว่า Shiba เองก็ตามเนี่ยนะครับคือเป็นพลังของมวลชนรวมตัวกัน อย่าง Dogecoin นี่คือจริงๆไม่ได้มีปัจจัยอะไรเท่าไหร่เลยใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันก็ยังอยู่อันดับ 9 11 อยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะครับแปลว่ายังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ support เยอะมากนะครับ shiba เองก็ไม่แพ้กันเหมือนกันเลยคือมันคือคนกลุ่มหนึ่งที่ให้ค่า ซึ่งต้องบอกว่าพลังมวลชนถ้ารวมตัวกันทำอะไรก็ได้ครับแต่ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า shiba มันจะโตไปกว่านี้หรือเปล่า หรือมันอาจจะลงมามากกว่านี้ก็ได้ อันนี้ไม่มีใครทราบหรอกครับข้อ 3 ที่อยากจะฝากไว้หลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะนะครับกำไรจาก shiba ไปแล้วนะครับไม่ใช่แค่กับเหรียญ shiba หรอกครับทุกๆเหรียญแล้วนะคือถ้าคุณกำไรเนี่ยคุณเอากำไรออกมาก่อนบ้างก็ได้นะครับเช่นสมมติว่าคุณลงเงินไป10,000 บาท แล้วบังเอิญคุณซื้อ shiba เนี่ยนะครับกำไร 5 เท่า จากหมื่นกลายเป็น 50,000 ใช่ไหมครับ คุณอาจจะเอา 10,000 บาทออกมาก่อนก็ได้ แล้วคุณก็เหลือ 40,000 ทิ้งไว้ แล้วก็เขาเรียกว่า let profit run ก็ให้กำไรมันโตต่อไป ถ้ามันจะลงมาคือคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนไม่เครียดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องหัด take profit บ้างนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวของ Shiba Inu Cryptocurrency ที่สร้างผลตอบแทนที่มากที่สุดในประวัติการณ์นะครับ ซึ่งอนาคตจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า โตกว่านี้หรือเปล่า หรือราคามันจะถดถอยลงไปกว่านี้ ต้องบอกจริงๆว่าไม่มีใครทราบหรอกครับ และก็เหมือนเดิมครับ ก็อยากจะเตือนทุกคนนะที่ลงทุนในทุกทรัพย์สินครับก็คือแน่นอนมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ แต่มีประโยชน์หนึ่งของบัฟเฟตต์เขาบอกว่าจริงๆ ความเสี่ยงมาจากการทำในสิ่งที่คุณไม่ค่อยรู้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าคุณจะลงทุนอะไรต้องศึกษาเป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะกับคริปโตเคอเรนซีซึ่งมันมีความสวิงสูงมาก ต้องใช้เงินเย็นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ควรจะต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินเรียบร้อยแล้วนะและควรจะต้องมีการกระจายเงินไปลงในสินทรัพย์ประเภทอื่นบ้างนะครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ แปลว่าคุณสนใจคริปโตเคอเรนซีคุณจะเหมาะมากกับเสื้อที่เป็นมงคล อย่างคำว่า to the moon ยังข้างหลังยังมีนี่ด้วยนะ Buy the dip นะครับ แค่ 2 คำนี้เนี่ยพอละนะครับ ทีนี้ผมอยากฟังความคิดเห็นของคุณบ้างแล้วนะ ว่าคุณคิดเห็นยังไงกับ shiba ถือ shiba บ้างไหมนะครับ ถ้าเทียบกับ dogecoin กับ shiba ชอบอะไรมากกว่ากัน และอยากให้ผมทำเกี่ยวกับเหรียญอะไรอีกบ้าง คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะ แนะนำว่ากดไลค์แน่น ๆ เลยครับ ให้ YouTube รับทราบไปเลยครับ เพราะอัลกอริทึมมันจะทำงานว่า อ๋อโอเค คุณสนใจการเงิน โดยเฉพาะคริปโตเคอเรนซีเขาก็จะส่งคลิปด้านนี้มาให้คุณมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นนะครับ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ทุกสัปดาห์จาก Money Matters ครับ แล้วก็แชร์เนื้อหานี้ให้เพื่อนได้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้า โชคดีครับ สวัสดีครับ